Check your email now to confirm your free sounds download.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอาตูนะคะ
เมื่อกี้ตัวทำอะไรอยู่ครับ
อ่านหนังสือดูหน้าสิ
นะตาขี้ตาแคะแคะด้วยแคะขี้ตาด้วย
อ่านหนังสือ
นะอ่านหนังสือแล้วเถอะหลับใช่ไหม
ใช่ ยอมรับง่ายๆเลย ถึงแล้วไม่ได้บอกคุณแม่ด้วย
อ้าว
เดินดูมาเลย สวัสดีค่ะ พวกเรารายการตีท้ายครัว
สวัสดีครับ
เอาจริงเหรออุ้ยจริงเหรอเนี่ย
อะไรบอกแล้ว
เนี่ยยังไม่ได้แต่งตัวเลย
ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
เสื้อไม่ได้รีดเลยอะไรคะ มาเนื่องในงานอะไรคะ
อย่างนี้ค่ะ
จะดีเหรอ ยังไม่ติดเลย
ยังไม่ได้กดอัดเลยแม่
เอา หมดซะแล้ว
ครอบครัวนี้
หมดซะแล้ว
อะไรนะ
นี่น้อง
อันนี้นอนกลางวัน
นี่น้องสาวสุดยอดเลยปกติหลับ10 โมงเพิ่งจะหลับบ่ายโมง อึดเต็มที่
ดูท่านอนนะ
เมื่อกี้ตูก็อ่านหนังสือแล้วก็นอนข้างๆน้องใช่ไหม
ไม่เลยนอนคนละมุมเพราะว่าดิ้นทับกัน
เผลอหลับ
น้องอ่านมุมนี้พี่อ่านมุมใน อ่านมุมในสนิทเลยคุมโปงเลยแหละโอ้โห
อื ม
ซึมซาบเข้าไปในเส้นเลือดเลย
อาตูเพิ่งเริ่มอ่านหนังสือได้ป่ะครับ
มัน อ่าน เรื่อยๆแต่มาไม่ได้ตื่นมาดูหรอก
อืม
ตื่นมาอีกทีก็เฮ้ยโดบยายางอะไรยาง เห็นทีว่าโอ้ บางทีก็ เข้ารามก็ดีนะตู
ไม่ดีละ
ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีละอย่างนั้น
ไม่ดีใช่ไหม
รามคำแหงยังให้ทาง
นี่ดู เห็นไหมเรามีหนังสือนี่
เอ้ยอาตูทำไมฝุ่นเกาะเต็มเลยเนี่ย
เอาก็ไม่ได้เปิด
ไม่ใช่
ฝุ่นเพียบเลยเนี่ยอาตู
แล้วพี่หยกไปไหนอ่ะ
แตะบ้างหรือเปล่า
ค่ะก็เดี๋ยวพาไปดูรังรักไม่ใช่ห้อง ที่ เขาเรียกว่าอะไรที่อ่านหนังสือ
ที่อ่านของจริงนะครับ
จริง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 อันนี้อ่านจริง อ่านจริงหลับจริงไม่อิงนิยาย นี่
นี่
แต่เดิมมันเคยมีอะไรรกๆนะแต่ตอนนี้แบบไม่มีแล้ว
อ่านหนังสือของอาตู
นี่
มีหนังสือเล่มหนึ่งได้อ่านอะไรอยู่เอ่ย
ก็ อ่านสังคม อันนี้เป็นสรุปย่อสังคม
อืม
ของอาจารย์ชัยนะคะแต่ว่า แล้วก็อันนี้สรุปย่อของอาจารย์ตู
อาจารย์ตู
นี่ทำเองจริงนี่นี่
โอ้โหทำอะไรสมผู้หญิงอย่างนี้ได้ด้วย
นี่ นี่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 เป็นไง
เรียบร้อยกว่าโด่งอีกนะเนี่ย
นี่สรุปออกมานี่โน้ตโซเชียลแล้วก็
นี่มีเคล็ดลับว่าลูกโป๊ช่วยเหมือนโด่งหรือเปล่า
นี่นี่นี่ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ต้องแบบต้องจำอย่างเดียวเป็นลักษณะท่องจำ นี่เห็นไหมแบบสงครามโลกอะไรอย่างนี้ ต้องใช้สีเข้ามาช่วยเพราะว่าจะได้จำได้ แต่ก็ไม่ได้ช่วย <laughs> แต่ก็สุดท้ายก็จำไม่ได้อยู่ดี อาตูเรียกอาตูก่อน อาตู อาตูหมอเรียกอาตูอาตู นั่นใคร นั่นใคร ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วได้กล้องนี่ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มานี่มอง ต้องมาวัดความรู้ มา พร้อมนะ เหตุใดญี่ปุ่นจึงต้องเปิดประเทศในคริสตศักราช 1854 ทำไม ข้อ 1 เกรงกลัวอำนาจทางทหารของอังกฤษเอ้ยไม่ใช่เหรอมา เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้นำญี่ปุ่นใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ตระหนักถึงกำลังอำนาจที่เหนือเอาอ๋อ เอาแล้ว เอาแล้ว
แล้วได้ข่าวมาว่าช่วงนี้โดนกิจกรรมแย่งเบียด เวลาอ่านหนังสือ
ก็
เกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ มันก็ มันแบบว่ายังไงอะ มันทำเยอะแล้วเราแบบเริ่มแบ่งเวลาไม่ถูกอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละงานมันก็บีบบีบเข้ามา ตอนเนี้ยรู้สึกแบบอย่างแรกที่รู้สึกคือแบบรู้สึกโล่งมากแบบ เฮ้ยได้อ่านโอเน็ตแล้วเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือปลายภาคก็ต้องสอบเราก็ต้องแบ่งเวลาสำหรับการ อ่านหนังสือของสอบปลายภาคแล้วก็โอเน็ตก็ต้องสอบแล้วก็ต้องอ่านหนังสือสำหรับโอเน็ตเพราะว่าจะมารอสอบปลายภาคให้เสร็จแล้วอ่านเนี่ยมันก็จะไม่ทันใช่ไหม แต่พอแบบ พอสอบปลายภาคเสร็จปุ๊บ แบบเฮ้ยโอเน็ตเต็มที่แล้วค่ะเพราะเราเหลืออยู่แค่อย่างเดียวอือฮึแล้วก็ถามว่าหวังมากไหม ก็เหมือนหลายๆคนที่แบบ GAT PAT คะแนนแบบไม่ค่อยสูงก็หวังไว้ว่าจะเอาโอเน็ตเนี่ยดึงขึ้นมาเพราะใช้30%อะไรเงี้ย ก็รู้สึกโล่งแล้วก็ จะได้อ่านให้เต็มที่
อืมเห็นบอกก่อนหน้านี้2-3 วันเนี่ยทำกิจกรรมอยู่เลย
ใช่ <laughs> เดี๋ยวก่อนวันนี้แบบเพิ่งไปโรงเรียนเพิ่งกลับมา
โอ้โหนี่ขนาดก่อนโค้งสุดท้ายนะเหลือเวลาอีก2-3 วันก่อนจะสอบไปทำอะไรครับไปโรงเรียน
ใช่มัน เออไปเอารูปกิจกรรมมาทำหนังสืออนุสรณ์แล้วก็เตรียมงานปัจฉิมให้เพื่อนม.6 อืม
อื
อันนี้ก็ถือเป็นสุดท้ายละก็คือ
ม
หนังสือรุ่นกับ งานปัจฉิมนิเทศอือฮึที่ยังไม่เสร็จก็ต้องทำ
แล้วทำเมื่อไหร่ครับช่วงนี้หรือว่าหลังจากโอเน็ต
หลังจากสอบหลังจากสอบ GAT PAT ครั้งที่สี่ไป
อืม
อือฮึแต่ก็ต้องเตรียมไว้แต่เนิ่นๆเพราะว่าไม่งั้นก็ไม่ทัน
วันเสาร์วันนี้ งั้นเสาร์วันนี้ก็หมกตัวอยู่แต่บ้านเลย
ใช่ใช่ใช่สองสามวันนี้ก็มันสุดท้ายแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อุบิเหตุขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าเอ้ยออกมาหน่อยเอ้ยไม่มีคนทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าวันนี้จะไปโรงเรียนแต่ก็แบบเอ้ยก็ต้องไป
แล้วงั้น
<laughs> เออเพราะว่าไม่มีคน ไปดูอือฮึ
อืม
ได้ทำพิธีเคารพธงชาติด้วยให้น้องมวันนี้น้องมต้นสอบ ได้ทำพิธีเฉยเลย <laughs> เพราะว่าไม่มีคนทำเออ ใช่ก็ โอเค อือฮึ
อืมรู้สึกภูมิใจไหมที่ได้ทำในสิ่งพวกนี้ณเวลาเนี้ยหรือว่ารู้สึก คิดผิดหรือว่ายังไง
ตอนแรกภูมิใจนะ ว่าเราได้ทำเรา มีโอกาสอะเขาเรียกว่ามีโอกาสเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็รักสถาบันของตัวเองนั่นแหละแต่ว่า ถามว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะได้ตอบแทนสถาบันตัวเองมันก็ไม่เหมือนกันแต่เรามีโอกาสเราได้ทำ แต่ว่าพอมาทำแล้วบางทีมันผลตอบรับมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป การที่เข้ามาทำตรงนี้ก็ต้องพร้อมรับกับคำตำหนิหรือว่าคำติอะไรเงี้ย แต่แบบก็เคยได้ยินมานะว่าเขาบอกว่า คำด่ามันไม่น่าฟังแต่มันน่าคิด ก็เลยก็มันก็ช่วยเราได้เยอะพอเราแบบ เราโดนตำหนิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาปรับเปลี่ยนมุมมองทุกที่จะ มันจะแบบบั่นทอนกำลังใจใช่เวลาเสียใจแล้วก็แบบเออเอามาคิดแล้วก็ปรับปรุงการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่โดนเยอะๆก็ไม่ไหว
แล้วถ้าย้อนกลับเวลากลับไปได้เนี่ยถามว่าจะเลือกไหมเป็นประธานนักเรียน
<laughs> ย้อนกลับไปได้อะ เอาจริงๆได้แต่แรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เป็นอยู่แล้วนะแบบเอ้ยหน้าอย่างเงี้ยนะประธานนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็คงเป็นแหละ ถ้าเลือกได้ก็คงเป็นแหละเพราะว่า ต่อให้มันเจอเรื่องแย่ๆแต่เรื่องดีๆมันก็เยอะกว่าอยู่แล้วอือฮึ แล้วก็เลือกจำแต่เรื่องดีๆ
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน